เหมือนเหมือนแม่แอนอ่ะแม่แอนทำยังไง
ปู ปูใหญ่ปูใหญ่
ดิ นึกว่าเป็นคนตลกอ่ะอ่ะอ่ะ
ช่วย
สวยปานนี้จะมีอีกไหม
อะไร ไม่
สวยอ้วนตรงไหนผู้ใดเขาว่า
ว่า
bye bye นะ bye bye แล้วนะ bye bye ก่อนนะ
ยังไปเยี่ยว
bye bye เบิ้งเบิ้งเบิ้งยายพาบอกมานี่มานี่ยายพาบอกเอง
ช่วย
<laughs> นางแบบเอาเอาเอาบอกก่อนว่าหน้าดำอย่าลืม บอกพูดตามยายก่อน
ช่วยนี
อ๋อสว่ยก็นี้จะมี อีก
ไม่ ยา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 ย
หันเขียว
เจ้า
หันเขียวหันเขียว
ตกไงตกไงตกไง
จับไปก่อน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 
อืม
มามามาพูดตามยายก่อนยายจะปิดยายจะปิดไลฟ์แล้วอย่าลืม พูดตามยาย
จริง
กดซับ
ดูทับ
สไคร
ใช่
ให้น้องเพชร
เขาเป็ด
พี่พลอย
พี่พลอย
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายอ่ะวันนี้จะไปเอาคุณไอทิศมาไอทิศมานี่ พี่พลอยเสร็จแล้วน้องเพชรมา มาเร็ว น้องเพชรบอกง่ายจังฮึบ
จี
โอ้ยไอทิศหลังอย่าลืม
ขวัญ
<laughs> ของขวัญไม่มีหรอกของขวัญอย่าเพิ่งออกนอกลู่ทาง
ป้า
ไม่มีป้าหรอก <laughs> อย่าลืมเอาใครมั่ง
ไว้
ของขวัญ <laughs> แล้วใครอีก
ขวัญ
ย่าแตน
แตน
ย่าอยู่ไหน ย่าแตนพี่มัสยาไง
ปะปะปะ
อะไร
มาด้วย
จบไป
ขวัญมา
มองมึงมึงพูดตามยายนะฟังนะจะฟังยายพูดไหมฟังนะ อย่าลืม พูดตามก่อน อย่าลืม อย่าเตะขาห้วย อย่าลืม จะพูดตามไหม อย่าลืม ซับสะ
ได้
ใคร ให้น้อง
ให้น้อง
เพชร
เพชร
และพี่
และพี่
พลอย
พลอย
ด้วยนะคะ
มันมัน
<laughs> ด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บังคับก่อนคนนี้บังคับจะได้ไหมมึงเจ้าว่าเบิ้งอ่ะบ่ได้บังคับไปยังไงดิ สวัสดีค่ะก่อน เนี่ย น้อย สวัสดีค่ะยัง น้อยจะเข้ามาแล้ว จะเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะ แล้วแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย น้อยจ๋า อย่ามานะ แต่ถ้าใครดื้อมาเลย ตาน้อยจะมาแล้ว ตาน้อยอ่ะ กลัวไหม
อืม อืม อืม
ขันเขียว
อ
ไอ้ขันเขียว
ืม
เอาหัวไหล่ตูดให้ยายดูก่อน
วายายจุด
หัว ไหล่ตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด
จุด
หัวไหล่ตูด
จุด
พูดพูดเลยทำเลยเอา
หัวใจกู
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด ไหนหัวไหล่ตูดคนนั้นน่ะอยู่ไหน หัวไหล่ตูด
หัวใจ
ดูดูพี่พลอยดูน้องเพชรทำ
หัวใจจุด
หัวไหล่ตูด